นี้ มึง ต้องโดนกูแดก
เฮ้ย ลุง ลุงเป็นใคร
มึงยิงกูไม่ตายหรอก
เฮ้ย ลองดูไหมล่ะลุงลองดูไหมล่ะ ลุงลองดูไหม ฮะ
กูไม่กลัวหรอก
ระยะแค่นี้ไม่พลาดนะผมบอกไว้ก่อน
คืนนี้ มึงได้นอนดีแน่
เฮ้ยทุกคน
<laughs>
เฮ้ยทุกคน ทุกคน ลุงเขาหายไปอีกแล้ว ไอ้บ้าใครวะ เอ้า เขาหายไปเลยทุกคน ไม่ได้การแล้วทุกคน เดี๋ยวผมต้องรีบ กลับไปหาท่านอาจารย์ก่อนนะรีบไปบอกข่าวนะ ไม่รู้ว่าแกคือใครนะอยู่อยู่ดีมาจากไหนไม่รู้นะ มาพูดภาษาอะไรไม่รู้ผมฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ อยู่ๆก็มาพูดไทยแล้วก็บอกว่าคืนนี้โดนผม ผมต้องโดนเขา กินแน่ๆโคตรอะไรวะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมว่ารีบกลับดีกว่าไป กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผม คิง NG นะครับก็ วันนี้ผมก็ได้ขอยืมปืน ท่านอาจารย์นะครับออกมาหาล่าอะไรนะก็ ว่าจะออกมา ยิงพวกกระรอกพวกอะไรเนี่ยนะทุกคนยิงนกก็แถวนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับทุกคนก็มา เขตของ พม่าแล้วนะเพื่อนบ้านของเราเองนะครับ ก็วันนี้ก็ ออกมาคนเดียวท่านอาจารย์ไม่ได้มากับผมนะทุกคน นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยว ว่าจะเข้าไป ไม่ไกลนะทุกคนก็เดินตามร่องน้ำไป ดูนะว่าแถวนี้มีอะไรให้ยิงมั่งนะ ก็แต่ ทีเด็ดก็ท่านอาจารย์ให้กระสุนอาคมผมมาด้วยนะทุกคนอยู่ในกระเป๋านะครับแต่ไม่ขอถ่ายให้ดูนะ <coughs> ก็เป็นเหมือนแบบลูกเหล็กคล้ายลูกเหล็กหรือลูกตะกั่วไม่รู้นะแต่ท่านอาจารย์บอกเป็น ไอ้ของอาคมนะทุกคนก็เผื่อไปเจอสิ่งแบบลี้ลับอย่างเงี้ยเพราะแถวนี้ท่านอาจารย์บอกก็ น่ากลัวอยู่นะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางไป หาอะไรยิงดีกว่านะไม่รู้ว่าวันนี้จะเจออะไรหรือเปล่านะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็ ออกจะมืดๆนะแต่ทุกคนก็ ยังไม่ยังไม่เย็นนะครับก็ ป่าป่าดิบชื้นนะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมว่ารีบไปหาอะไร ยิงดีกว่านะได้ลอกสักตัวนึงก็ยังดีนะทุกคนได้นกก็แต่ถ้าไม่ได้อะไรเลยก็เป็นประสบการณ์นะไปทุกคนไปกันครับ ไปกันครับทุกคน <coughs> ก็ ขอ ปืนท่านอาจารย์มานะเพื่อจะมาหายิงอะไรนะก็ท่านอาจารย์บอกก็โซนแถวนี้นะทุกคนก็จะมีพวกกระรอกมีไก่ป่าอะไรประมาณเนี้ยนะทุกคน <coughs> ให้จริงนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะมีหรือเปล่านะตอนนี้ผมก็ อยู่ห้วยนะทุกคน ก็ไม่รู้ขึ้นทางนู้น ก็ข้างบนก็เป็นภูเขานะขึ้นไปก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าแต่ท่านอาจารย์บอกให้เดินตามห้วยลงมาไม่ต้องขึ้นเขานะถ้าขึ้นไปกลัวจะหลงนะครับก็เดินตามห้วยลงมามันมีพวกกระรอกอะไรเนี่ย มาลงมากินน้ำนะทุกคน ก็ ผมก็พก <coughs> ไอ้นี้มานะทุกคน ลูกกระสุนอาคมเนี่ย ห้านัดนะแล้วก็ ลูกกระสุนธรรมดาเนี่ยเกือบสิบนัดเลยนะ เอามาด้วยนะทุกคน โอ้แต่อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ครับทุกคน เหมือนต้นมะพร้าวก็ไม่ใช่นะแต่ต้น ใหญ่มากดูเดี๋ยวผมเทียบกับมือผมเลยนะ นี่ใหญ่ ก็อยู่ ข้างลำห้วยเลยนะเพราะผมก็ไม่อยากทุกคนนี่ครับหวาย นี่ คือหวาย ใหญ่มากแต่ ที่ผมเคยกินอ่ะคือลูกหวายนะครับแต่เหมือน นี่ยังไม่ใช่หน้าหน้าเขาหรือเปล่าหวายไม่มีเลยนะทุกคน <coughs> ก็ตอนนี้ท่านอาจารย์ก็อยู่ที่นี่นะ บ้านพักนะ ขอยืมปืนแกมานะ ก็ ท่านอาจารย์เนี่ยมี สองกระบอกนะกระบอกหนึ่งนี้ไว้สำหรับ ยิงพวก ภูตผีปีศาจนะ ก็แต่ อีกกระบอกหนึ่งเนี่ย ไว้สำหรับล่าสัตว์นะแต่ผมไม่ได้เอากระบอกที่ลงอาคมมานะครับทุกคนผมเอากระบอกล่าสัตว์มานะเพราะผมไม่ได้มายิง อะไรนะ ก็ท่านอาจารย์บอกให้กลับก่อนมืดนะก็ไม่ต้องเดินเข้าป่าไกลเดินตามห้วยลงมาแล้วก็เดินกลับนะทุกคน ดูป่าบริเวณนี้ครับ เขียวหมดเลยนะทุกคนคือแบบ โห ธรรมชาติมากก็เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนฝั่งห้วยไปนะผมจะข้ามไป ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นจะมีหรือเปล่าแต่ฝั่งเนี้ยผมว่ากระรอกไม่น่าจะมีนะ ก็ถ้ามีก็น่าจะขึ้นเขาไปนู่นเดี๋ยวผมไปดู ฝั่งนู่น ข้ามน้ำไป ไปอีกที่หนึ่งนะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเดินข้ามน้ำกันดีกว่า <coughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะได้กินอะไรหรือเปล่าวันนี้แต่ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะครับ ไป เดี๋ยวเราต้องข้ามน้ำไปนะทุกคน ก็ที่ผมโชว์ปืนเนี่ยคือ ที่นี่ไม่ผิดกฎหมายนะครับ คือ เราไม่ได้อยู่เมืองไทยนะตอนนี้เราอยู่ ประเทศเพื่อนบ้าน นี่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวข้ามฝั่งนี่นะทุกคน ก็จากฝั่งนี้นะก็ข้ามมาอยู่ฝั่งนี้ ก็ อย่าลืมนะทุกคน ห้ามกลับ ไอ้นี้นะ ก่อนมืด ห้ามกลับห้ามกลับนะถ้ามืดนี่จะเป็นอันตรายต่อผมได้นะทุกคน โอ้ยต้นไม้ต้นบัลลัมเลยทุกคน เฮ้ยเจอนกนะแต่ อยู่สูงมากทุกคน นู่น ไม่รู้ทุกคนเจอหรือเปล่ามันไกลเกินอ่ะ เนี่ยทุกคนได้ยินเสียงนกไหมครับ เฮ้ย ไปทุกคน เดี๋ยวรีบไปหาอะไรยิงดีกว่านะไป ก็ทุกคน เหมือนผมได้ยินเสียงนกนะ เดี๋ยวผมหาตัวก่อนเดี๋ยวผมจะยิงไป แต่ถ้าตัวเล็กเกินก็ไม่เอานะครับ ผมเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะ ก็ไม่ใหญ่เกินหรอก เนี่ยมันจะได้ยินไหมคน คือ อ่านั่นนั่นแต่ผมว่าน่าจะเป็นนกตัวเล็กนะครับ แต่เมื่อกี้ ตอนที่ผมเจอเนี่ยผมได้ยินไก่ป่านะ คือแถวนี้นี่ <coughs> อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับเขียวมากๆเลย เฮ้ย เหมือนเจอนกนะทุกคน ยังไงดี ปล่อยดีกว่านะทุกคน ไปเดี๋ยวผมจะ กลับไป เส้นห้วยที่ผม มาเมื่อกี้นะทุกคนไป เดี๋ยวรีบเดินทางไปดีกว่านะครับ ก็จะไปหาห้วยนะไปทุกคน ลำบากเลยทุกคน ปืนก็ ยาวนะทุกคน ต้องถือให้ดีนะนี่ก็พร้อมลั่นไกลแล้วนะทุกคน เมื่อกี้ผมเจอกระรอกมาทางนี้ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ผมเจออยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าข้ามไปฝั่งไหนแล้ว อะไรวะหายไปเลย ทุกคน หรือผมว่าอยู่ วงใหญ่ ต้องรอดูดีๆนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวผมว่ากลับดีกว่า เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ทุกคน
ไม่ได้อยู่แถวนี้หรอก
เฮ้ย ทุกคนทุกคนคิดว่าใครครับ เฮ้ย ทุกคนว่าเป็นชาวบ้านหรือเปล่า เหมือนเขาจะมองขึ้นมาแต่ผมแอบก่อน ทุกคนว่าเป็นใครครับ เดี๋ยว จะขอตามไปสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน แต่ยังไม่ผมยังไม่พูดนะ ผมจะยังไม่พูด มาจากไหนวะ ทุกคน ใครวะ เดี๋ยวผมจะลองเรียกลุงดูนะ อาจเป็นชาวบ้านนะ ลุง ได้ยินผมเอา ฮะ ลุงพูดอะไรอ่ะผมฟังไม่รู้เรื่อง ทุกคนเขาพูดอะไรไม่รู้ ได้ยินแวอะไรของเขาไม่รู้ ลุงใช่คนแถวนี้ไหมเนี่ย ฮะ ทุกคน ผมจะไม่ไปหาลุงนะ อุ้ยแมงมือสั่นเลยทุกคนใครวะเนี่ย ลุงเป็นคนแถวนี้เหรอครับ มันไม่ใช่ละแปลกๆแล้วนะ ทุกคน แล้วเขาจะไปไหนของเขาวะทุกคน เฮ้ยเขาเขาเดินกลับมาแล้ว นี่แปลกๆแล้ว เมื่อกี้จะเดินไปเดินกลับมาอีกแล้วทุกคน ลุงฟังผมรู้เรื่องไหมเนี่ย ฮะ ฟังรู้เรื่องปะครับ ฮัลโหล ทุกคน ลุงเป็นคนแถวนี้ไหมครับ เฮ้ย ลุง อย่ามานะเว้ย มานี่ผมยิงนะผมบอกไว้ก่อนนะ ลุง ได้ยินไหมเนี่ยพูดเนี่ย ทุกคน เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะแต่งตัวผมอะไรเนี่ย พุ่ง อยู่นั่นแหละเว้ย มาอยู่นี่ยิงด้วย ท้าแปลกๆแล้วทุกคน ทุกคนเห็นไหม คือแปลกมาก ทุกคน เอาไงดีครับ ลุงอย่ามาลุงอย่ามา เตือนไว้ก่อนนะอย่ามาอย่ามา อย่ามาใกล้ผม อย่ามาใกล้ผม บอกไว้ก่อน ผมจะถามลุงอีกรอบนะครับ ว่าลุงใช่คนที่นี่ไหม ลุง ฮะ ลุงพูดภาษาอะไรของลุงเนี่ยผมฟังไม่รู้เรื่อง ลุง
เนี่ย มึง ต้องโดนกูแดก
เฮ้ย ลุง ลุงเป็นใคร
มึงยิงกูไม่ตายหรอก
เฮ้ย ลองดูไหมล่ะลุงลองดูไหมล่ะ ลุงลองดูไหม ฮะ
กูไม่กลัวหรอก
ระยะแค่นี้ไม่พลาดนะผมบอกไว้ก่อน
คืนนี้ มึงได้นอนดีแน่
เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคน ทุกคน ลุงเขาหายไปอีกแล้ว ไอ้บ้าใครวะ เอ้า เขาหายไปเลยทุกคน ไม่ได้การแล้วทุกคน เดี๋ยวผมต้องรีบ กลับไปหาท่านอาจารย์ก่อนนะรีบไปบอกข่าวนะ ไม่รู้ว่าแกคือใครนะอยู่อยู่ดีมาจากไหนไม่รู้นะ มาพูดภาษาอะไรไม่รู้ผมฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ อยู่ๆก็มาพูดไทยแล้วก็บอกว่าคืนนี้โดนผม ผมต้องโดนเขา กินแน่ๆโคตรอะไรวะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมว่ารีบกลับดีกว่าไป ก็ทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินทางออกมาจากป่าตรงนั้นแล้วนะตอนนี้กลับมาสู่ถนนแล้วนะแต่ก็ยังอยู่ในป่าดิบชื้นอยู่นะครับ ไกล ก็อีกไกลอยู่นะที่จะถึงที่พักท่านอาจารย์นะทุกคน ไม่รู้ เฮ้ย
หนีไปเลย
เฮ้ยทุกคน
ป่านี้ หนีกูไม่พ้นหรอก
เฮ้ย มึง
คืนนี้ กูจะตามไปแดกมึง
เฮ้ยเราไม่รู้จักกันนะเว้ย
ร่างกายกำยำ น่ากินมาก
ทุกคน ยังไงดี ไปผมว่ารีบ
มีทางไหนออกจากป่านี้หรอก
ไปทุกคน รีบกลับดีกว่า ไม่ไหวแล้วไป ทุกคน ผมว่าเหมือนเขาตามผมมาตลอดเลยนะ
การของมึง ช่วยไม่ได้หรอก <laughs> ที่นี่ ไม่ใช่ป่า แต่เป็นนรกของมึง <laughs>
ไอ้บันไลนี่ มันตามไม่หยุดเลยนะทุกคน ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก ผมว่าน่าจะเป็น
ตามไปหลอกหลอน
ผีป่านะทุกคน
คืนนี้มึงต้องเจอกู
ไม่พูดกับมันแล้วทุกคน ต้องรีบเดิน เท้าให้เร็วที่สุดนะทุกคน ไปเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ใกล้ถึงบ้านท่านอาจารย์เลยดีกว่านะครับไปทุกคน เฮ้ย เชี่ยแม่งตามอีก ก็ทุกคน ตอนนี้ผมก็จะถึงบ้านท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วนะครับ ก็ไอผีตัวเมื่อกี้เหมือน มันจะเลิกตามผมมาแล้วนะผมไม่ได้ยินเสียงอะไรมันแล้วนะ คือเข้าใกล้บ้านท่านอาจารย์เนี่ยคือเสียงหายเลยนะครับแต่ระหว่างทางที่ผมเดินมาเนี่ย ผมได้ยินมันตลอดทางเลย คือ แค่คนบางแบบไปบางผมบังเอิญไปเจอมันนะผมไม่ได้ไปทำอะไรไปลบหลู่อะไรเลยนะไปหากระรอกไปหายิงนก นะ จะมากินผมเฉยเลยผมงงเลยครับ โอ้ย ตอนนี้นั่งพักก่อนนะก็เดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะถึงที่พักท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วทุกคน คือวิ่งกลับมาโคตรเหนื่อย คือต้องไปเล่าให้ท่านอาจารย์ฟัง เลยนะ ที่เจอมาเนี่ย แปลกเลยทุกคน คืองงผมแม่งเออแดกเลย อยู่ๆก็มาเจอใครก็ไม่รู้ แล้วก็มาพูดภาษา ฟังก็ไม่รู้เรื่อง แล้วก็มาพูดไทยอีกโอ้โหงงสับสนไปหมดเลยครับทุกคน อ่ะ โอ้ผมว่ามาถึงเขตท่านอาจารย์เนี่ยปลอดภัยละมันไม่ตามมาละ ก็เมื่อกี้ผมเกือบจะยิงละนี่ตอนนี้ก็มีกระสุนอาคมยังอยู่ในกระบอกอยู่เลยนะทุกคนผมไม่ได้เอาออกเลยผมกลัวแบบมันจะมาตลบหลังผมเนี่ย คือดักหน้าผมเนี่ยผมซัดเปี้ยงเลยผมบอกแค่นั้นแหละ ก็อาจไม่รู้มันจะเจ็บมันจะอะไรแต่ผมว่ามันทรมานแน่นอน ระดับกระสุนท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ย โดน เหนื่อยมาก ไปกันครับทุกคนเดี๋ยวเข้าไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วก็ บอกกับท่านอาจารย์มูเซอร์นะ ก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าไอ้คนนั้นมันเป็นคนหรือมันเป็นสิ่งลี้ลับที่ไหนนะแต่มันหายตัวได้มันบอกมันจะกินผมด้วย ไปกันครับ